สายการผลิตที่เปลี่ยนโลก เฮนรี่ ฟอร์ด เฮนรี่ ฟอร์ดเป็นนักอุตสาหกรรมที่มีบทบาทสำคัญในสหรัฐอเมริกา เขาเป็นผู้ที่พัฒนาสายการผลิตรถยนต์แบบสมัยใหม่ ฟอร์ดไม่ได้เป็นผู้ประดิษฐ์รถยนต์คันแรก แต่เขามีความสามารถในการทำให้การผลิตรถยนต์มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยการพัฒนาสายการผลิตแบบเคลื่อนที่ฟอร์ดทำให้รถยนต์กลายเป็นสิ่งที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ เทคนิคสายการผลิตของฟอร์ดช่วยลดเวลาการผลิตและต้นทุนทำให้รถยนต์ราคาถูกลงและเข้าถึงได้มากขึ้น การผลิตแบบเคลื่อนที่ของฟอร์ดกลายเป็นมาตรฐานในอุตสาหกรรมการผลิตทั่วโลกมีผลกระทบต่อการผลิตสินค้าอื่น ๆ ด้วย ประวัติของฟอร์ดแสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ฟอร์ดก่อตั้งบริษัทฟอร์ดมอเตอร์คัมพานีซึ่งกลายเป็นหนึ่งในบริษัทผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผลงานของฟอร์ดไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมรถยนต์ แต่ยังมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของสหรัฐอเมริกา การนำเทคนิคการผลิตใหม่มาใช้ทำให้สหรัฐอเมริกากลายเป็นศูนย์กลางของการผลิตสินค้าอุตสาหกรรม ฟอร์ดยังมีบทบาทในการสร้างสรรค์คุณค่าใหม่ๆ ในการทำงานเช่นการให้ค่าจ้างที่ดีและสวัสดิการแก่พนักงาน ผลงานของเฮนรี่ ฟอร์ดทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและได้รับการยกย่องในวงการอุตสาหกรรมทั่วโลก จากความสำเร็จของเขาเราได้เห็นถึงพลังของนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ในการเปลี่ยนแปลงโลก